สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องกินข้าวที่บ้าน วันนี้เราจะมาทำเมนูข้าวผัดแหนม เมนูง่ายๆ แต่ถูกใจหลายๆคนนะครับ เชิญรับชมได้เลยนะครับ
เรามาดูส่วนผสมกันนะครับ ก็จะมี ข้าวเปล่านะครับ เป็นข้าวเพิ่งหุงมานะครับ แล้วก็ผมเอาไปแช่เย็นไว้นะ น้ำหนัก ห้าร้อย กรัมครับ ไข่ไก่ สาม ฟอง แหนม หนึ่งร้อยห้าสิบ กรัม อันนี้ผมหั่นเป็นเต๋าเล็กๆนะครับ เพื่อที่จะได้คลุกเคล้าไปทั่วๆกับข้าวได้เนาะ หอมหัวใหญ่ ห้าสิบ กรัม พริกไทยป่น ครึ่งช้อนชา ต้นหอมซอย ยี่สิบ กรัม กระเทียมสับ ยี่สิบ กรัม ผงปรุงรส ครึ่งช้อนชา น้ำตาลทราย ครึ่งช้อนชา ซอสหอยนางรม สองช้อนโต๊ะ ซีอิ๊วขาว ครึ่งช้อนโต๊ะ ซอสปรุงรสฝาเขียว ครึ่งช้อนโต๊ะ เดี๋ยวเราไปลงมือทำกันเลยนะครับ ตั้งกระทะร้อนแล้วนะครับ ใส่น้ำมันลงไป อันนี้ผมใช้น้ำมันหมูนะ ใส่น้ำมันไปแล้วก็กลิ้งน้ำมันให้เคลือบกระทะไว้นะครับ จากนั้นก็ใส่ กระเทียมลงไปนะครับ ใส่กระเทียมไปแล้วก็เจียวกระเทียมให้ส่งกลิ่นหอมขึ้นมานะครับ พอเขาเริ่มเปลี่ยนสีนิดๆแล้วก็ ใส่แหนมลงไปเลยนะครับ เราจะผัดแหนมให้เขาส่งกลิ่นหอมขึ้นมานะครับ ขั้นตอนนี้ใช้ไฟกลางๆนะครับ จากนั้นใส่ไข่ลงไปเลยนะครับ ใส่ไข่ไปแล้วก็ยีไข่เขาให้กระจายตัวนะครับ แต่อย่าไปรีบคนนะ ให้เขาเซ็ตตัวก่อน ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะเละซะก่อน พอไข่เริ่มเซ็ตตัวเราก็ดันไข่นะครับ ถ้าเรารีบคนแต่แรกเนี่ย ไข่เขาจะเละครับ แล้วมันดูไม่น่าทาน พอเขาเซ็ตตัวเราก็ตะล่อมเขา พอเขาเซ็ตตัวดีแล้วเนี่ย มันก็จะไม่ค่อยติดกระทะแล้วนะครับ ถ้าเราไปรีบคนเนี่ย มันจะยิ่งติดกระทะ ใส่ข้าวลงไปเลยนะครับ ใส่ข้าวไปแล้วเร่งไฟแรงนะครับ ใช้ตะหลิวสับข้าวให้กระจายตัวนะครับ อย่าไปบี้นะ บี้เดี๋ยวเขาเดี๋ยวข้าวเขาจะเละครับ จากนั้นก็ผัดข้าวให้เขา ร่วนนะครับ แล้วก็มีความแห้ง ปริมาณของน้ำมันเนี่ยอย่าเพิ่งใส่เยอะในตอนแรกนะครับ เพราะว่า เดี๋ยวข้าวเขาจะมันเลี่ยนนะ แล้วก็จะแฉะด้วย เราผัดไปสักพักหนึ่งถ้าเห็นว่าข้าวเขาแห้งเกินไปเราค่อยเติมน้ำมันได้ครับ กระจายข้าวให้เขาสัมผัสกับกระทะนะครับ จะได้มีความร้อนขึ้นมาแล้วก็จะแห้ง ถ้าเตา ไฟแรงอย่างที่ร้านเนี่ยก็จะใช้เวลาผัดแป๊บเดียวนะครับแต่ว่าอันนี้ใช้เตาบ้าน ก็ต้องเพิ่มเวลานิดนึงนะครับเพื่อจะให้ เพื่อให้ข้าวเนี่ยเขาแห้งตัวนะครับ แล้วก็ดีดเด้งได้นะ ตอนนี้กลิ่นของแหนมกับไข่ แล้วก็กลิ่นของกระทะเนี่ยส่งกลิ่นหอมฟุ้งขึ้นมาเลยนะครับ ผัดข้าวไม่ต้องไปคนเร็วๆนะครับ เดี๋ยวข้าวมันจะเละซะก่อน เพราะว่าเรา อันนี้ของเราผัดปริมาณค่อนข้างเยอะนะครับ ข้าวแห้งดีแล้วครับต่อไปเราก็จะปรุงรสนะ ใส่ผงปรุงรสไปเลยครับ น้ำตาลทราย ซอสหอยนางรม ซอสหอยนางรมเนี่ยจะเพิ่มความนัวให้ข้าวนะครับเพราะว่า เราผัดเป็นข้าวผัดแหนมมันจะมี รสชาติที่แหลมของตัวแหนมนะครับ อันนี้เป็น ซอสปรุงรสนะครับ เทไปขอบๆกระทะ แล้วก็ ซีอิ๊วขาว จากนั้นก็ผัดให้ข้าวแห้งนะครับ ใส่เครื่องปรุงไปแล้วเราก็ ผัดให้เครื่องปรุงกระจายตัวดีนะครับแล้วก็มีความแห้งขึ้นมานะ พอข้าวเริ่มแห้งแล้วเนี่ยเราก็ใส่หอมหัวใหญ่ลงไปนะครับ จากนั้นก็ผัดหอมหัวใหญ่ให้สุก นะครับ หอมหัวใหญ่เนี่ยสุกง่ายครับก็ผัดใช้เวลาไม่นานอันนี้ใกล้เสร็จแล้วนะครับ หอมหัวใหญ่สุกเนี่ยมันจะเริ่มใสๆนะ ก็เป็นอันใช้ได้แล้วครับ จากนั้นเราก็จะใส่ ต้นหอมซอยลงไปเลยนะครับ จากนั้นก็ตามด้วยพริกไทย แล้วก็ ผัดให้หอมสุกก็เป็นใช้ได้แล้วครับ ปิดเตาครับ เสร็จแล้วครับข้าวผัดแหนมของเรา หอมๆเลยนะครับนี่ ได้แล้วครับข้าวผัดแหนมของเรา ทานคู่กับพริกน้ำปลา อร่อยสุดๆ ลองไปทำทานดูนะครับ
ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ ถ้าหากชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ